สวัสดีครับผม ครับวันนี้ก็ไม่ได้ออกไปล่าอะไรครับ ไม่ไล่ล่าพึ่งล่าอะไรแล้วครับ วันนี้มาก็ผ่านผล
ครับสวัสดีครับ
ครับ
หาเห็ดกัน
มันนี่มาหาเห็ดกันครับ
เห็ดโคนเลยเนี่ย
เห็นเลยครับนี่ เห็ดโคนครับ
เห็ด โคน
ช่วงนี้ฝนมันชุบ มันเป็นฤดูของมันเนาะ
อ่าถึงแล้วถึงฤดูของเห็ดโคนแล้วครับ
ครับ ก็เห็นไว้หกเจ็ดดอกเออสิบกว่าดอกครับ ที่เห็น
เหลือเหลือเขาดอกลอยเขาเอาจะกระจุย
เนาะถ้าโอ้ยมาไวกว่านี้เนาะ
เดี๋ยวไอ้ดูแรงแล้ววันหลังค่อยมา
เราจะเออเราเก็บกันเลยดีกว่า เพื่อการไม่เสียเวลาเนาะ
จะไปต่อครับ
จะได้ไปต่อ
เวียนไปเรื่อยเลาะหวยไปเรื่อยเลยครับจะมา
อันนี้ก็เปิดเราเปิดไม้ใหม่เนาะนี่เราเปิดไม้ใหม่กันครับไหนครับ
ใช่ใช่ครับอ่า
เนี่
นี่ตุ้มๆเลยเนี่ยว้าวอู้หลายดอกดูดิเนี่ยจริงๆไอ้เวลามันโผล่อย่างเงี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นครับมันโผล่นิดเดียว
ย เหยียบเลย
เหยียบซะเลย
ก็เลยนี่แหละแต่เนี่ยมัน
นี่เหลือเด่นก็เลยทุกคนลอยเขาเอาไว้เมื่อเช้าเลยแต่เมื่อเช้าเนี่ยไอ้มูนี่คือที่ยังไม่ไม่โผล่เลยเนาะเขาเลยไม่เห็น
เขาชอบสองตอนกลางคืน
อืมเดี๋ยว
มองเห็นเลยดิมันกำลังออก
เดี๋ยวเองรู้แหล่งเลยเองที่สองคือกันแหละไปสำรวจคือเห็ดโคนมันจะงอกตรงไหนตรงนั้นครับมันไม่ได้งอกไปทั่วเนาะเราจะต้องสำรวจแหล่งมันไว้ก่อนนี่ก็ถือเป็นไม้ใหม่ที่ผมไม่เคยมาก็ถือว่ามาสำรวจนั่นแหละวันนี้นะครับก็มาก็มาปะเลยนี่นี่
ได้ใบไม้
ผมก็ไม่กล้าเดินมั่วเดี๋ยวจะเหยียบครับ
หาทางบนเราไปหาข้างล่างเนี่ยขึ้นอีกดอกหนึ่งพี่
นั่นเห็นไหมยาวไปนู่นทุกคนยาวไปนู่นโอ้หาดีๆนี่เนี่ยบางคนเขาโกยเอาเลยทุกคนเรียกว่าได้เอาน่ะ
เราก็รับไม่ได้
แต่ถ้าได้นี่มันจะมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพียงแต่มันก็ดอกมันจะยังน้อยอยู่น่ะ
เจาะเลยเนาะ
แต่บางทีมันก็ดอกตุ่มๆดีนั่นนะทุกคนกลายเป็นได้หลายดอกทุกทีเนาะ
เออ
โอ้ยดอกแบบนั้นเดี๋ยวมันตูมน่ะตูมนี่ราคาดีกว่าบานนี่ครับดอกมันสวย
นี่ขาดเลย
เอาลึกๆกว่านั้นหน่อยพานที่ได้
เนาะ
ถ้าเป็นดอกแบบเนี้ยมันจะโคนมันจะยาวครับเอาลึกๆกว่านั้นนิดนึง แต่ถ้าดอกบานแล้วบางทีโคนสั้น
อันนี้ไม่ได้สั้น
ครับ
นี่ก็กินได้
ครับ
อาหารเพื่อสุขภาพหรือเปล่า
โอ้ยอาหารจากธรรมชาติครับผมสุดอร่อยแต่เห็ดโคนนี่แหละนิยมกินกันครับ บ้านผมก็อีกหน่อยก็วางขายริมถนนเต็ม ถึงการประมูลปลวกกันเลยนะบ้านผมน่ะ ปลวกแบบเขาซื้อปลวกกันเลยนะทุกคนจริงๆมันมีตลาดเห็ดโคนตรงริมถนนเส้นสองสี่ครับตรงอำเภอหนองบุญมากครับ มีคนหาขายเป็นอาชีพเขาประมูลปลวกกันเลยนะ บางปลวกนี่เราเขาหาไม่ได้นะครับในไร่มันเขานี่เขามีเจ้าของครับ แต่นี่ไม่ใช่แล้วครับผมริมห้วยริมคลองครับ ที่สาธารณะครับผมครับ ไม่หวงกันตรงนี้ ผ่านก็ได้มาโอ้ ผ่านเอออย่าหลงเหยียบเด้อ
เหยียบหมุนเลยแล้วเนาะ
เก็บมาดีๆให้เป็นกองไว้บับเรียบร้อย นั่นดอกหนึ่งพันนั่นไง
อู้ดอกยังไงสอง มาจ้ะ
เออนั่นไง ได้ได้ด้วยนั่นริมปลวก
ตูมไหม
อืม
ไม่งอกชั่วแน่
นั่นเลย
ตีห่าแล้ว
อืม นอนฟันหวานอยู่ <laughs> อันนั้นโรยแล้วนั่นงอกนานแล้วนะ
อันอัน
เออ
ตูมไหม
ก็นั่นเลย เอาเลยเอาเลยนะกำลังปุ๊บ กรุบ
พอเรา ออกมาเลย นี่ก็แทงออก
อืม
ทันเขาไม่ดอก
พรุ่งนี้ก็
เขามา
ทานไก่ก็ตื่นแต่เช้าก็ออกมาหาดูไล่ดูหมดเลยตั้งนู่นนะ ของดินดำ นี่นะดอกนึงเออ โกยหมวกลุกกัน
หมวกอยู่บนหัว
ปกติมันจะมีคู่นะ ยังการยาวนะพันเอาลึกกว่านั้นอีก
แทงไม่ได้ครับมันเป็นขวด
อ๋อดินแข็งนี่ มีอีกไหมเดี๋ยวช่วยกันหาดูครับ
นู่นเด็ทั้งนู่นเด็ยังไม่แกะเลย
เออทางซ้ายนะครับผม ไป ครับได้มาเรื่อยๆครับมากองไว้นี่ครับ
ก้านยาวๆ
สวยงามโอ้ย
นี่มันต้องงอกแน่นอน
โอเคครับ ไปกันต่อ อืม หน่อยสุดเด้อ
ได้มาแล้วหนึ่งดอก เกือบสุดไป
อืม
เอาครับผมผ่านผลมาเห็นแล้วครับ
โรยแล้ว
โอ้
เนื้อตะเกียงมันดอกใหญ่ๆเลย หางหมูดูแสดงว่าปวกไม่มีครับ
สวยงามครับ
ดอกเดียว
ดอกเดียว
หาดูไหนมัน สรุปไม่มีเชื้อครับดอกนี้
เดี๋ยวหาสักครู่นะครับ
มันจะมีวะมีมันอ่ะ
ง่าย
ข้างกัน
อ๋อ โอ
อันนี้
้
โอ้ยแต่โรยแล้วล่ะ สองดอก ยังไงอุ้ยข้างแข็งอยู่พัน
เดี๋ยวมันก็งอกเด่นเนาะ
เอานี่อีกดอกนึง
อันไงเกือบพลาดแล้ว เอ๊ะ
ท่านใจไม่ช่วยด้วยดี อีกดอกนึง หางสมองปลาย
นี่สงสัยมาจะเห็นดอกมั้งอู้นี่ดอกนึง ข้างกันเลยนี่
นู่นอีกสองสรุปตรงนู้นมีสามผมเอาไปแล้วหนึ่งเนาะ แต่ฝั่งนี้สองครับผมอีกห้าดอกครับ หย่อมนี้
สรุปได้หกดอก
หย่อมไปสาม
ยอมได้สาม
นี่เสียงผม
เอาครับเดี๋ยวไปต่อกันครับเอาครับ ผมเหมือนเห็นอะไรขาวๆครับ เฮ้ยนั่นดอกนี้ใช่เลยครับ
ตัวเลย
ชัวร์เลยครับนั่น เฮ้ย เผื่อจะมีฝูงใหญ่ เห็นดอกเดียว มองมาแวบๆขาวๆ นั่นครับ
โอ้ไม่ตี
เฮ้ยนี่ดอกนึง สามดอกสามดอก นี่ไง นี่ครับผม จะทางเลยครับดอกนี้ โผล่มาให้เห็นชัดๆเลยครับ โอ้ ว่าจะมีหมูนะครับ เดี๋ยวลองหาครับ โอ้นี่ดอกนึงครับ โอ้โหลอยโล โอ้นี่ครับเป็นฝูงเลยครับโอ้โห ปลาฝูงแล้วครับปลาฝูงแล้ว ว้าวนี่ครับ โอ้โหปลาฝูงจนได้ครับ ปลาฝูงจนได้ครับโอ้โหสุดยอดครับนี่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 โอ้ท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ปิงเห็นครับฟังมันได้ครับเดี๋ยวพาดูครับ โอ้โหนี่ครับ ท่านผู้ชม โอ้โหเขากู้เลยครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โห ท่านผู้ชมท่านผู้ชม มาดูครับโอ้โหเขากู้เลยครับ โอ้โหปลาฝูงครับ ฝูงนี่ครับฝูงนี่โอ้โหฝูงใหญ่ครับฝูงใหญ่ โอ้โห เจอฝูงนะครับเจอฝูงแล้ว โอ้โห โอ้โห
แล้วพอได้เก่งแล้ว นี่ไม่รวยเนาะ
ไม่รู้ครับถึง เจอไหมผมเห็นดอก
ยาวนู่นฮะ
ผมเห็นดอกเดียว นี่ดอกนี่เฮ้นี่นี่ผมนี่อีกนี่นี่นี่
นี่ว่าดอกนี้
นี่ดิกันนี่
โอ้ยจะปุ๊บ
นี่หนูยาววันนี้เลยนี่ โอ้ยโอ้นี่นี่นี่ โอ้เขาเออ นี่ครับนี่ครับโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ
เจอเหมือนผมเจอเมื่อเช้าเลยทุกคน เอาแล้วนี่
นี่นี่นี่ผมจะมาบอกผมจะเล่านี่
เออนี่โดนอยู่นี่
อือ ได้แกงแล้วที่นี่
เออกูนี่จัดการเลยเลย
นี่ดอกนี่ครับเออ
นี่แหละมันหาหมูตาย
ไปยกฝูงครับ
เจอเมื่อเช้าเลยครับทุกคน นี่นะแล้วผมผมขับรถมาถึงตรงนู้นเนาะผมเห็นพันไก่แบบทำท่าแบบโอ้โห ผมเจออะไรบางอย่างเลย
เอ้ฝูงนี่เนาะ อืมพี่น้องดูด้วย
โอ้แต่มันดอกใหญ่เลยเนาะ
ครับ
เป็นแบบเป็นปวกใหม่
อือหือ
มันเคยงอกปีแรกเลยมั้งเนี่ย
สามสี่ชั้นเลยครับ
เป็นใคร นี่มาก่อน
สามสี่ห้าชั้นเลยโอ้กำลังจะงอกอีก นี่ครับผม สุดยอดมากเลยครับ
เดี๋ยวด้วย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 
เอาด้วย เอาเดี๋ยวเคลียร์กันเอาบ้านเลยเนาะ
โอเค
โอ้ยนี่ปลูกเลยครับโอ้ย อะไรจะหมันปะนี่ เอาครับเก็บกันเลย
พานไก่จะลุยงัดแล้วครับผม
มาลูกน้อย
อืม เอายาวๆด้วยพาน มีดแข็งอยู่ด้วยวะ
พุดเอว
แมงเขาพอ ขออีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะไปช่วยขัดงัดคือกันนะครับ
เหนียวหมดเลย
นี่นานโพด <laughs> ว่าจะถ่าย ติ๊กต็อก อยู่
เอ๊ะเหี่ยว
โดนแดดเต็มๆเนาะ
รู้สึกว่าเหี่ยวเลยน่ะ
<laughs> ลมแรงถ้าเสียงอูขออภัยด้วยครับ โอ้ยกระจกสุดยอด
โอ้นี่เนาะโอ้โห ดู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 
โอ้ย ยอด
ครับ อันมูนีเหมือนหลักจะไม่ค่อยยาวนะ
เออแต่มันก็อุกปุกดีเนาะเฮ้ยแคทง่ายดิ ยาวไปถึงนู้นครับมันงอก เออขาไม่ยาวใส่ดินแข็ง ดินข้างล่างแข็งมันแทงไม่ได้ โอ้แหละดอกสุดท้ายครับทั้ง
มีดอกไหนยาวเลย
อ๋อไงก็ง่ายดิ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเลยแล้วไง
เหี่ยวว่าดีแล้ว
เอาอะไรเลยงั้น <laughs>
นู่นดอกนึงใส่เก็บ
เดี๋ยวก็ไปเอาก็ได้
อยากให้ดูสวยงาม
โอ้ยตุ่มๆอยู่ก็มี
มีไหม
ตรงนี้มาเอาอีก รูแรงแล้วล่ะ ต่อไปก็ไม่ต้องหายากครับครับดูแต่จุดที่มันเคยงอกเลย นี่ถือว่าเปิดไม้ใหม่ครับไม่เคยไม่เคยมาเลยครับผม แต่คนหาไม้ใหม่แบบนี้มันก็รุ่นดีเนาะ
ใช่แล้ว
อืม
กำลังจะโผล่เลย
อืม ชมกันยาวๆเลยครับฝูงนี้
สั่นๆ
สำหรับพี่น้องที่ชอบดูเห็ดเลยครับ ชมกันยาวๆเลยครับผม
วันนี้มาล่าเห็ด
พี่น้องที่ชอบดูผึ่งดูต่อก็ ดูดูเห็ดครับขอสักหน่อยช่วงนี้ครับผม
โอ้ย
ชอบกินคือกันนะครับ พานชอบกินเห็ดก็เลยออกมาหาเห็ดกันนี่แหละครับ ผึ่งก็หาคือเก่าเมื่อกี้นี่มาหาเห็ดเนี่ยแง้นดูผึ่งดูต่อไปเรื่อย <laughs> ดูทั้งข้างล่างข้างบนอยู่เมื่อกี้นี่ ตรงนี้เอาอยาก เป็นใหม่มันหลาย
ว่ามาค่ะ
ถือว่าเลือกทางถูก
อืมน่าจะยก โอ้
โอ้
ดอก
ฝูงนี่สุดยอดเลย
ใหญ่
ฝูงนี่ดอกมันเริ่มเทิ่มแล้ว
เห็ดโคนไม่ยาวเนาะ
อืม
โคนสั้นๆ
ดินแข็ง โพรงปลวกมันไม่ลึกนะ เนาะ โคนยาวหรือไม่ยาวมันขึ้นอยู่กับโพรงปลวกเลยเนาะ
ใช่
ถ้าโพรงปลวกลึกก็วาย มันก็แทงขึ้นมาจากโพรงนะครับกว่าจะถึงพื้นเออถึงผิวดิน
อ๋อ บักเหล็กโอ้ ยอดเลย ดอกสวยนั่นนี่
สวยมาก
อู้ดู
ดูขามันอุกปุกเลย ดูดูโชว์เลยไป โอ้ยอุกปุก อุกปุกเลย
เลย
อ้าวหมดครับฝูงนี่
หมดแล้วครับ
ไปฝูงนี้ต่อครับ เดี๋ยวก็เก็บใส่ตะกร้าครับ
อันนี้กันว่ามันยาวไหมคือกันเด็ก
โอ้เอาดีก็ดีไปอีกอย่างเก็บง่ายครับ อืมเสียสองข้าง ดอกสวยด้วย
ดีนะมาเห็น ถ้านั่นก็เราช้าไปนะ
ตรงนี้ก็โรยดิ
ใช่
ไม่มีใครเห็นแล้ว
ไม่บัง ใบยูคาน้องไอ้
ดีนะมันมีดอกหนึ่งอยู่ฝั่งทางเนาะ เป็นเบาะแส หรือไม่ก็คนมานาเขาก็จะเห็นแหละนาครับ แต่เขามาดูนาฟลุกเลยแหละ
เจอแล้วเนาะ
ทางนี้เชิงโรยไปหน่อยเนาะ โรยแล้วงั้นเอางั้นเอางั้นเอา ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เอาไปทำเมนูอะไรนี่พัน
ผัดวุ้นเส้นนะ
โอ้ชอบเหมือนแฟนผมเลย แฟนผมก็ ที่พัดวุ้นเส้นไม่พอพัดเดซ้ำนี่ว่ะออกไปหาอีกดูว่ะ ผมก็เลยต้องออกมามาปะพานไก่ เลยกลายเป็นแท็กทีมหาเห็ดโคนเลยนี่ นี่ก็พอได้แบ่งกันไปกินอยู่แล้วเนาะ ผมก็จะเอาไปเพิ่มเติมก็ทีอยู่กับบ้านจักหน่อย แต่ฝูงเมื่อเช้าใหญ่กว่านี้เดี๋ยวที่ผมได้อะ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยดอก แบ่งสามส่วนเลยเนาะเช้า
ใหม่พวกไว้
ขยับขยับ อืมแกเอาแกเอา โรยมาเองเหี่ยวหมด
เหนียวมาแล้ว
<laughs> ตากแดด เสียงรถมา โคนมันไม่ยาวก็แค่ง่ายอยู่ดอกถ้าคนยาวนี่อู้เหนื่อยไม่ใช่ ไม่เช้าได้ไม่แทงจนสุดมีดน่ะ
นิดหน่อย
มีดอีโต้ด้วย <laughs> ปลายไม่แหลมด้วย อีกนิดนึงอ๋อแล้ว
โอ้แม่งสวยเลย
อืม กัดกลับ
ชอบเนาะลากไอ้โคนมัน
อืม นะเขาจะเรียกเห็ดโคนนี่เนาะ <laughs>
อยากที่ดอกเลย
ทีเด็ดมันอยู่ในเห็ดโคนนี่เออตรงโคนมันนี่ แต่บ้านเองเรียกเห็ดคนเนาะ คนเลยเด้เนาะเห็ดมนุษย์เลยเนาะเห็ดคน <laughs> ภาษาโคราชจะแปลกๆนี่แหละครับ ค่อยคือเขาดอก เอาละไก่หมดแล้วครับผม ดอกใหญ่สุด ในกลุ่มนี้
โรยๆก็ไม่ต้องเอาแล้ว
จัดไปออกไป
เอาไว้เผื่อมันจะ
เป็นเชื้อ
เปลี่ยนท่าครับเปลี่ยนท่า
<laughs>
แทงมาเลย
นั่นเราขาหนึ่งอืม อ่า โอเคครับเหลืออีกดอกหนึ่งตรงฝั่งทางครับแค่นั้นแหละครับ
ดอกเพาะลาย
<laughs> อืม นี่ครับทุกคนของเอาไว้ เดี๋ยวใส่ตะกร้าครับ แกงอยู่ครับผม ไปผัดวุ้นเส้นเนาะ
ใช่แล้วครับ
เอาละครับ เก็บของแล้วก็จะกลับบ้านกันครับ
นี่ครับโอ้โหดอกสวยๆ นี่ก่อนหน้านี้ที่เราได้มา พอคือคือพอได้ แบ่งกันไปแกงครับโอ้ยผัดวุ้นเส้นยังดี ของชอบเลยครับ
มาเก็บใส่ตะกร้า
ใส่ตะกร้าครับ
โอเคนี่ขอแบ่งไปจักน้อยไปเสริมกันเก่า ผมก็พอได้กินแล้วล่ะ ส่วนนั้นให้ฝูงนี่ให้พันไก่หมดเลยครับนะ พอแกงไม่พัน
อ่าพออยู่ โอ้ย
ไอ้พวกเห็ดชมพูนี่แยกมาไว้นี่ครับ
โอเคแล้วครับ
นี่ผมเอาแค่นี้ครับ
ครับผม
ที่ได้มาจากตรงอีกจุดแรกกันนะเนาะ
แบ่งกัน กินแบ่งกันนั่นครับ
ครับ ครับ
เอาผมก็ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะหาเห็ดอีกแล้วเนาะเดี๋ยวมันมีอีกแน่นอน
ครับเห็ดแน่นอน